คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราว ที่หลายคนได้ยินได้ฟังแล้วก็ตกอกตกใจพอสมควรแต่ถ้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจอกับเหตุการณ์นี้มาพอสมควรแล้วสุดจะทนแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาก็คือเจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรกครับเมื่อคืนนี้ก็ถูกบุกไปถึงกุฏิกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนไปยังหมอปลาหรือว่ามือปราบสัมภเวสีนะครับบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยมีการซุกซ่อนสีกาเอาไว้ภายในกุฏินอกจากนี้แล้วนะครับเจ้าอาวาสรายนี้ยังมีพฤติกรรมชอบดื่มสุราแล้วก็ทำร้ายคนภายในวัดด้วยครับ
เหลือเสื้อในแล้วนะคะ
เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะค่ะผู้หญิง
ค่ะผู้หญิงไหนค่ะผู้หญิง
นี่ไง
นี่ค่ะอยู่นี่
อยู่นี่
ค่ะแล้วค่ะ ออกมาออกมา ออกมา ออกมา บอกแล้วแล้วพวกเห็น ออกมา ออกมาค่ะออกมาค่ะ ออกมาค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายทีเดียวนะครับเป็นช่วงที่พบหญิงสาวอยู่ภายในกุฏินะครับระหว่างที่หมอปลาหรือว่านายเจรพันธ์เพชรขาวมือปราบสัมภเวสีและชาวบ้านบุกเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับจนพบว่าภายในมีผู้หญิงเนี่ยนะครับซุกซ่อนอยู่นะฮะอยู่ในซอกซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นซอกเป็นโซนที่ใช้เก็บของภายในกุฏิ แล้วยังพบมีชุดชั้นในตกอยู่บริเวณนั้นด้วยครับ ส่วนอีกจังหวะหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากคือจังหวะที่ผู้กำกับการสภ.สำโรงใต้พร้อมด้วยนักข่าว พบที่คาดผมตกอยู่ที่เตียงนอนครับก็เลยถามว่าที่คาดผมเนี่ยเป็นของใครแล้วปรากฏว่าก็เป็นภาพแบบนี้ออกมาเพราะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยตอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าที่คาดผมนั้นน่ะ เป็นของตนเอง จะชอบเอามาคาดศีรษะเวลาที่ปวดหัวแล้วก็ทำให้ดู ก็เลยกลายเป็นภาพแบบนี้ออกมาครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับหลังจากที่หมอปลาได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านเล่าว่าเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของเจ้าอาวาสมานานแล้วต้องการช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาคนที่ไม่สมควรบวชก็ไม่สมควรบวชและพบว่าเจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยนะครับเจ้าอาวาสรายนี้มั่วสีกาดื่มสุราแล้วก็ยังทำร้ายคนในวัดด้วยครับ
ปล่อยกุฏิไว้
อ่า
เขาก็มาขอพัดลม ผมก็ไปให้พระเคลียร์พัดลมแล้วไปเคลียร์งานศพ
อ่า อ่า อ่า
แล้วมาผมก็ไม่ได้ขึ้นมาเลย
อ๋อ
ผมไม่ได้ขึ้นมา
แล้วรู้ไหมว่ามีผู้หญิงอยู่ในกุฏิ
ไม่รู้ผมไม่รู้
แล้วรู้แล้วรู้จักเขาไหม
คุณรู้จักเขาจะมาบ่อย
รู้จักเขาไหม เหรอเขามาหาพ่อบ่อยไหม
เขาจะมาทำบุญบ่อย
มาทำบุญบ่อย
อืม
หลวงพ่อเดี๋ยวผมโทษจริงนะพ่อนะผมไหว้นะไม่ได้ว่านะถามไม่เฉยนี่ถามนะ ผมได้กลิ่นเหล้า
ก็ข้างล่างไงลูก
ใครกินหลวงพ่อ
ผมให้ขึ้นปู
อ๋อหลวงพ่อเอามาไหว้ปู
ไหว้ปู
หลวงพ่อไม่ได้ฉันไม่ได้ดื่มนะ
ไม่ได้ฉัน
หลังจากที่ความวุ่นวายจบลงคุณผู้ชมครับผู้ที่เกี่ยวข้องก็นำตัวเจ้าอาวาสรายนี้ไปสึกทันที ด้านอดีตเจ้าอาวาสก็บอกว่ายินยอมสึกเองครับแล้วก็ยังย้ำนะครับบอกว่าตนเองไม่ได้ทำเรื่องเสื่อมเสียอย่างที่ถูกกล่าวหาแต่ว่าที่ตัดสินใจสึกเนี่ยนะครับเพราะว่าก็ต้องการปกป้องศาสนาครับ
เออโยม
ฮะ
ทำไมสึกมันก็เป็นศาสนาเสื่อม
ไม่สึกกับศาสนาเสื่อม สึกเองไหมหรือใครบังคับเนี่ย
ไม่บังคับมาสึกเองเลย
เต็มใจอะเนาะ
แต่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ผิดอะไรถึงได้สึกอะครับ
ไม่ผิดแล้วมันอยู่สองแล้วสองก็ผิดอยู่แล้วลูกมันทำอะไรมันก็ผิดอยู่แล้ว
พ่อบวชมากี่พรรษาเนี่ย
ยี่แปด
ยี่แปดพรรษา ก็อยู่วัดบางยะแพรกมาเป็นเจ้าวาดกี่ปีน่ะ
แปดปี
เป็นเจ้าวาดแปดปีบวชมายี่ ยี่สาม
ยี่แปด
ยี่แปดพรรษาเป็นเจ้าวาดแปดปีสึกแล้ววันนี้ แล้ว พ่อถามตรงๆนะไม่ไม่โกรธผมนะ
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หญิงเลย
ไม่ได้
ชัดเจนนะครับบวชมาเนี่ยยี่สิบแปดพรรษาเป็นเจ้าอาวาสมาเนี่ยแปดปีแล้วนะครับ ขณะที่พันตำรวจเอกประเสริฐบัวขาวครับผู้กำกับการสภ.สำโรงใต้ซึ่งควบคุมเหตุการณ์อยู่ตั้งแต่ต้น ท่านผู้กำกับการก็เปิดเผยบอกว่าต้องนำตัวอดีตเจ้าอาวาสไปสอบสวนต่อนะครับนอกจากว่าจะผิดวินัยสงฆ์แล้วเนี่ยยังอาจจะมีความผิดตามกฎหมายข้ออื่นๆอีกนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบกันเพิ่มเติมต่อไปครับ